รีวิวเอารถเข้าจอดอาคารจอดรถเทศบาลเมืองพัทยา ก่อนสิพากันลงเรือข้ามทะเลไปเที่ยวเกาะล้าน เมื่อนำรถเข้าไปจอดก็ตรวจสิ่งของมีค่าเอาออกจากรถให้หมด จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็สิให้นำรถเข้าไปอยู่ในซอง เตรียมรถขึ้นสู่ลานจอด จอดรถให้ตรงช่อง ล้อรถตั้งตรง เมื่อมันบ่ตรงก็สิมีการเทิงเข็นเทิงดันให้มันตรง ลงรถ พับกระจกข้างให้เรียบร้อย จากนั้นก็ล็อกรถ รับบัตรจอดรถ รอลุ้นจักหน่อยว่ารถมันสิเข้าไปจอดในสภาพแบบใด สิไปจั่งใด เมื่อพร้อมเจ้าหน้าที่ก็สิส่งสัญญาณ จากนั้นประตูก็สิเปิดออก แล้วก็นำรถเข้าไปเก็บ ซึ่งก็บ่รู้ว่าอยู่ชั้นใด หลังจากลุ้นจนประตูปิด จากนั้นก็ไปเที่ยวตามอัธยาศัย เมื่อเที่ยวกลับคืนมาแล้วก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ จ่ายเงินค่าจอดรถ จากนั้นก็มารอตรงทางออก ประตูเลื่อนเปิดออก รถก็จะถูกยกลอยออกมาช้าช้า สำหรับค่าจอดรถก็ชั่วโมงละ30 บาท เกินชั่วโมงคิดเป็น1ชั่วโมง เกิน5 นาทีก็คิดเป็น1ชั่วโมง เพราะว่านับเวลาตั้งแต่เอารถเข้าจอด ถึงตอนมาเอารถ 7 ชั่วโมง 5 นาที ได้จ่ายเงิน 240 บาท ยืนรออยู่พักหนึ่ง ประตูก็เปิด รถก็ถูกยกออกมาวางอย่างช้าๆ ข้อดี รถบ่ได้ตากแดด บ่มีคนมาวุ่นวายนำรถนอกจากเจ้าหน้าที่ แล้วจั่งมาพ้อกันในคลิปต่อๆ ไป ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ